ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้อยวันใน Minecraft อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับในการที่เราจะเอาชีวิตรอดใน Minecraft ให้ได้ถึงร้อยวันเลยทีเดียวเชียว โลกของ Minecraft เนี่ยครับก็จะเต็มไปด้วยสัตว์นะครับสัตว์เหล่านี้นะครับก็จะมีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยนะครับไม่ว่าเราจะทำเป็นอาหารหรือไม่ก็เป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นเอาไว้เป็นพาหนะในป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็จะมีสัตว์มากมายนะครับที่อาศัยอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำนะครับการเอาชีวิตรอดในโลกอันกว้างใหญ่ขนาดนี้นะครับเราก็ต้องพึ่งสัตว์พวกนี้แหละครับในการทำเป็นอาหารน่าอร่อยจังเลยในโลกอันกว้างใหญ่แบบนี้มันก็จะมีเรื่องแปลกๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นดินลอยได้นะครับผมก็ตกใจเหมือนกันครั้งแรกและผมลืมบอกไปนะครับว่าสัตว์อ่ะมีสัตว์ประเภทอื่นด้วยที่ไม่ใช่สัตว์ที่ไว้เป็นอาหารนะครับสัตว์นักล่าก็มีนะครับอันตรายเราเลยพื้นที่สีเขียวมานะครับก็จะเป็นพื้นที่สีขาวนะครับเป็นพวกโซนหิมะนะครับอันนี้ก็จะหนาวตายได้ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะหนาวตายเลยเลยโซนหิมะมาก็จะมาถึงจุดที่หนาวที่สุดนะครับคือโซนน้ำแข็งนะครับอันนี้ทำให้แบบว่ามันหนาวมากๆเลยทำให้ทะเลทำให้น้ำตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็จะเป็นตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีพวกซอมบี้นะครับที่ออกล่ามนุษย์นะครับออกไล่กัดคอมนุษย์นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับเพราะพวก monster ที่เป็นปีศาจหรือเป็นพวกผีอย่างเงี้ยออกมาเยอะมากก็จะมีสัตว์ที่อยู่เฉพาะตอนกลางคืนด้วยที่ออกมาตอนกลางคืนเยอะๆก็จะเป็นพวกแมงมุมนะครับ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันแต่ถ้าเราฆ่ามันเราก็จะได้ใยมันด้วยนะครับเราก็ต้องล่ามันแหละนะซอมบี้เนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับก็มีซอมบี้ถือดาบซอมบี้เด็กด้วยนะอันตรายมากแล้วก็จะมีในนี้นะครับจะเป็นในถ้ำนะครับในถ้ำเนี่ยมันจะมีสัตว์เยอะมากแล้วก็พวกซอมบี้ด้วยนะครับถ้าตอนกลางคืนนี่ยิ่งเยอะเลยต่อให้ไม่ใช่ตอนกลางคืนก็เยอะเหมือนกันแล้วก็จะมี Enderman ด้วยนะครับตัวนี้มันชอบขโมยของนะครับแล้วก็ warp ได้ด้วยนะครับตัวนี้โกงมากถ้าใครอยู่ใกล้มันก็ระวังให้ดีเลยนะครับไม่ของหายก็โดนไล่ฆ่านะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งหมดนะครับที่เราจะผจญภัยร้อยวันใน Minecraft กันนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็เราจะมาเริ่มวันแรกกันเลยนะครับไปกันเริ่มเลยเริ่มวันที่หนึ่งมาแบบงงๆผมมาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหตรงหน้าผาทีเดียวดีนะไม่เดินล่วงลงไปขาหักตายเนี่ยต้องห่วง ไอ คิว ผมสองร้อยนะผมก็ขึ้นมาได้นะครับ basic ของเกมนี้เลยนะครับการตีไม้นะครับมือตีไม้ครับถ้าไม้ไม่หักเนี่ยครับมือก็หักแล้วครับท่านผู้ชมขอโทษนะครับมือผมเป็นมือเหล็กอะครับมีมือเหล็กมันสบายอย่างนี้นี่เองและเราก็มาพบกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับว้าวต้นไม้ลอยได้ฝีมือผมเองครับฝีมือผมเองครับเมื่อผมมองไปรอบๆนะผมก็เห็นน้องหมูสองตัวนะครับผมรู้สึกว่าหน้ามืดตาลายอยากกินมันผมก็เลยหวดมันเต็มแรงครับย่อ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 หมัดปืนกลยางยืด แม่งไม่ตายวะ ผมก็ได้เนื้อหมูดิบมานะครับ เมื่อผมไม่ได้เล่น Minecraft มานานมากๆ ผมก็งงกับการ craft สักพักหนึ่งหรือฟื้นความหลังทั้งหมด สิบ ปีแล้วสินะที่ไม่ได้เล่น Minecraft เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้อง craft โต๊ะ craft มาก่อนเรียบร้อย แล้วเราก็โต๊ะ craft มาวาง แบบว่าเหมือนเพิ่งหัดเล่นเกมครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็ทำการ craft ดาบสุดเท่มานะครับ เป็นดาบไม้สุดหล่อเท่ เย็ดแค่ได้ดาบไม้แล้ว ก็ถือดาบไม้วิ่งเข้าหาหมูมันมันเคยตบกระบาลพ่อผม ผมเลยหวดมัน หวดมันรัวๆหวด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 โอ้โหสับเป็นหมูสับเลยครับท่านผู้ชม ผมก็ต้องหาของกินเอาไว้ก่อนละครับ เดี๋ยวเขาล็อกดาวน์แล้วไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ไม่ในป่าก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงผีอ่ะเย็ดเข้น่ากลัวเกิน โอ้นั่นมันไก่นี่ ฉันจะจับเจ้าไปทำ เค เอฟ ซี เขาจะทำ เค เอฟ ซี วิ่งแซบวิ่งแซบเรียบร้อยเราได้ เค เอฟ ซี มาหนึ่งอัน ผมก็เดินแบบโง่ๆแล้วก็ตกลงมาครับ แล้วผมก็หลงทาง โอ้โห โอ้นั่นมันน้องวัวนี่ฆ่ามันฉันจะเอาเนื้อเจ้ามาทำบาร์บีคิว ฉันอยากกินบาร์บีคิวจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว ว้าว น่าอร่อย นี่ได้แล้ว เหลือน้ำจิ้มแจ่วแล้วทีนี้ ผมก็เจอแกะผิวขาว ผมก็เลยหวดแม่งแม่งพอแม่งหันหลังใส่ผมผมไม่ชอบฆ่าแม่ง จะเอาเนื้อเจ้ามาแล้วก็เอาหนังแกมาด้วยฉันจะเอาหนังแกไปทำที่นอน มองเข้าไปในถ้ำผมก็เห็นไอ้ซอมบี้พยายามเรียกให้ผมลงไป แต่กูไม่ลงหรอกกูไม่ได้โง่นะเว้ย เดินมาได้สักพักหนึ่งผมก็เห็นอะไรไกลๆ น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ทะเลทรายนะทุกคน ลองเข้าไปดูหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โอ้ นี่มันหมู่บ้านใหญ่มากๆเลยนะ มีบ้านอยู่ประมาณสี่ห้าหลังน่าจะได้นะครับทุกคน ผมก็เดินเข้ามาแบบโง่ๆ เหมือนเป็นพวกเดียวกับเขานะครับ เขาก็คงงงไอเด็กหนุ่มนี่มาจากไหนวะเนี่ย คู่นี้คู่รักสินะ จ้องหน้ากันเหมือนได้จูบกันแล้วนะ หมู่บ้านนี้ชอบบูลลี่คนอื่นนะครับ เขาเดินหนีผมเขาบูลลี่ผมมาทุกคน มึงบูลลี่กูใช่ไหม กูจะขโมยเตียงมึง หยุดนะ นี่คือการปล้น ส่งเงินมาให้หมด ข้าคือโจรห้าร้อย เอาให้หมด ไม่ว่าไฟไม่ว่าเตียงขโมยไม่ให้เหลือ ขโมยถึงจะไม่ใช่นิสัยของผมก็เถอะ แต่มันคือสันดานของผม ไอเด็กน้อยไม่ต้องมาแอบดู ขนมปังฉันก็ไม่เว้น เอามาให้หมด ของกินของอะไรเอามาให้หมด หยุด <laughs> ต้นไม้กูก็ขโมย เพราะกูคือโจรห้าร้อย และก็ขโมย แต่ผมก็ยังมีคุณธรรมอยู่บ้าง ผมก็เหลือเตียงไว้ให้เขาอันหนึ่ง เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืด ผมก็รู้สึกว่าผมโคตรกลัวซวยแหละ ผมต้องหาที่นอนก่อนแหละ บ้านไหนมีเตียงบ้าง เปิดปุ๊บ เฮ้ยหลบไปได้ไอ้หนู ข้าจะนอน หลบไป ไป ข้าจะนอน ลุก เออ นี่ที่ข้า ข้าจองมาแล้ว โอ้ย การแย่งเตียงคนอื่นมันมีความสุขขนาดนี้นี่เอง เช้าวันที่สอง เมื่อผมพอใจกับสิ่งที่ผมได้มาทั้งหมดแล้วผมก็ออกจากหมู่บ้านนี้ดีกว่า เพราะมันไม่มีอะไรให้ผมแล้วครับ มันกลายเป็นหมู่บ้านจนๆไปแล้ว พอเดินออกจากห่างหมู่บ้านประมาณสักร้อยสองร้อยเมตร ผมก็เจอกระต่ายน้อยน่ารัก ทำตัวน่ารักเหรอ มึงตายซะ ทำตัวน่ารักเหรอ กูไม่ชอบ มึงทำตัวน่ารักใช่ไหม กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด เราก็มาครับที่ขุดกันดีกว่า เพราะเราจะขุดดินอยู่นะครับท่านผู้ชม หาที่อยู่กัน เราจะสร้างที่อยู่นะครับ แล้วก็จะขุดเหมืองแร่ด้วยความฝันผม โอ้โห ต้นไม้เยอะมาก จะถางให้หมดป่าเลยคอยดูต้นไม้พวกเนี้ย เยอะมากๆทุกคน พวกเราก็มาเริ่มขุดดินกันนะครับ ชีวิตผมตอนนี้ก็มีแต่ขุดและก็ขุดและก็ขุดต่อไปยาวไป ตอนนี้ผมก็ขุดรูเยิบ love you ได้แล้วนะครับ พวกเราต้องคงต้องอยู่ในรูไปสักพักแหละครับทุกคน ขุดมาได้สักพักหนึ่งผมก็ได้ที่ดีๆสำหรับการวางเตียงนอนนะครับ ขุดโคตรไกลเลย <laughs> โอเคแล้วก็ปักไฟไปสักหน่อยนะ ไฟที่ขโมยมาเป็นประโยชน์แล้ว เมื่อหัวผมมีศิลปะเยอะมากๆนะครับผมเลยจะสร้างทางเข้าให้กับรูเยิบ love you ของผมนะครับ เป็นศิลปะที่แบบ ไม่มีใครที่สามารถทำได้เหมือนผมอีกแล้วครับ เป็นไงครับ ทางเข้า เมื่อรู้สึกตัวอีกทีรู้สึกว่าท้องเริ่มร้อง ผมเลยต้องคราฟเตาเผามาไว้ทำอาหารซะแล้ว ถึงฝีมือการทำอาหารของผมนั้นจะไม่ค่อยเก่ง แต่มาทำง่ายๆมากเลยสำหรับเกม Minecraft แต่ผมก็ยัดเนื้อกระต่ายลงไปในเตานรกไปเผาแม่งเลยอยากแดกแล้วหิว ว่าเนื้ออะไรผมก็กินได้หมดแหละ เพราะผมโคตรหิวเลยตอนนี้โคตรโคตรหิว เมื่อผมยุ่งกับการทำอาหารนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันใกล้จะมืดแล้ว สิ่งที่เราต้องมีคือประตู ผมก็เปิด Google วิธีทำประตูไม่ใช่แหละ ผมก็สร้างประตู สมองที่โคตรบื้อของผม ผมก็สร้างประตูสำเร็จสักทีโถ่เอ้ยแค่ประตูยังทำลำบาก ผมก็ทำการขุดรูเยิบ love you ผมต่อนะครับ เพื่อจะหาแร่ในที่สุดเนื้อกระต่ายก็สุกสักที งำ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 โอ้อูมามิ ก็ยังมืดอยู่โห มืดแบบน่ากลัวมากๆนะทุกคนเข้าบ้านดีกว่า ขุดไปขุดมาน้ำก็ทะลักออกมาเลยโอ้โหผมก็ลงไปในน้ำผมคิดว่าอันนี้คือสระว่ายน้ำของผมไปซะแล้วเนี่ยโคตรลึกอะโอ้โหข้างล่างแบบโอ้โหกูกลัวขึ้นดีกว่ายี่ใช่ไหมน่ากลัว ผมก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดผมลงไปอีก แต่ผมก็ไม่ไหวแม่งน่ากลัวเกินผมขึ้นดีกว่าโอ้ไม่ไหววะผมก็ออกมาข้างนอกแล้วผมก็เจอสไปเดอร์แมนครับมากัดแขนแล้วหน่อย ผมอยากเป็นสไปเดอร์แมนอยากพ่นใยได้อะนี่แน่สู้เหรอ สู้เหรอเข้ามาสิสู้เหรอนี่นี่จะวัดปะล่ะจะวัดปะล่ะเรียบร้อยผมก็ได้ใยมันมานะครับทุกคนเมื่อผมเจอ creeper ผมรีบเข้าบ้านอย่างไวเลยโหมันจะมาระเบิดบ้านผมไหมเนี่ยเมื่อผมกลัวความมืดจัดผมรีบนอนดีกว่าจะได้เช้าไวๆถือมีดไปด้วยเผื่อมีคนมาลักหลับเรา ผมก็ขึ้นมาข้างบน ผมก็เจอไอ้ skeleton โอ๊ยมันก็ถูกแดดเมืองไทยเผาไปเรียบร้อยครับอย่ามาแหยมกับแดดเมืองไทยนะว่าแม่งโคตรร้อนเลยฝนตกบ้างแดดออกบ้างอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ชีวิตผมก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากกินแล้วก็ขุดเหมืองแล้วก็กินนะผมก็ออกมาเดินดูรอบๆบ้านสักหน่อยเผื่อมีอะไรน่าสนใจคุณไม่ต้องตกใจสภาพผมนะที่คุณตายแล้วเนี่ย แม่งโดนระเบิดโดน creeper ครับทุกคนโอ้โหต้องไปกู้ศพแล้วปอติ๊กตึงมาแล้วครับโอ้โหแม่งมีอีกตัวด้วยรีบกู้ศพด่วนเลยครับอีกตัวหนึ่งมาแล้วชิบหายชิบหายแต่ทักษะขั้นเทพตีให้มันระเบิดตั้มใจผมเป็นบุรุษเกเรผมก็เลยเข้าไปหวดแม่งเลย skeleton แม่งมีสองตัวเลยโอ๊ยกูไม่ไหววิ่งละเอวิ่งดิเอเอวิ่ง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 โอ้โหเฉียดหน้ากูไปนิดเดียวโอ้โหหลบแบบดิจิตอล แน่จริงก็มาสิออกมาสิออกมาสิเออแดดซะเป็นไงล่ะ ไม่เลยใช่ไหม ยังจะยิงอีกยังจะยิงอีก ไว้เดี๋ยวดิหลบแบบดิจิตอลโอ้โหโดนหัวหนีก่อนดีกว่าหนีก่อนดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่งแรงละเริ่มแรงแล้วไอ้หนีก่อนเอ้ยอย่าติดติดโอ๊ยโดนยิงตูดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเล่นตูดกันสิครับ โอ้โหตอนนี้ตัวผมก็มีแต่ลูกธนูปักอยู่กลายเป็นแฟชั่นไปแล้วนำของทั้งหมดเก็บเข้ากล่องไปก่อนจะได้ไม่เสียดายเวลาตายโอ้จะมืดอีกแล้วทุกคน ผมโคตรเกลียดความมืดเลยเพิ่งรู้ตัวเองว่าตัวเองเกลียดความมืดมากๆเลยนะ เราต้องตีไม้สักหน่อยขาดไม้ไปหน่อยนึงเมื่อขุดมาโคตรนานก็เจอแร่สักทีเว้ยจนมือแทบไหม้แล้วนะเพิ่งเจอสองแร่โอ้โหเพิ่งเจอสองอันฝนตกอีกแล้วคืนนี้หนาวกว่าคืนไหนไหนวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขุดไปเรื่อยๆฮะขุดขุดแล้วก็ขุดขุดจนแบบมือแหกโอ้ยนายจ้างต้องขึ้นเงินเดือนให้แล้วเนี่ยเป็นคนงานที่แบบขยันมากๆเลยนะฮะ ต้องขึ้นเงินเดือนแล้วตอนนี้ skill การขุดผมคงทะลุพันแล้วล่ะครับไปเรื่อยๆก็เจออะไรดำๆอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นถ่านนะครับเออเอาไว้ทำกับข้าวได้นะครับไว้ใส่เตาที่ผมมาเล่นเกมขุดเหมืองหรือเปล่าครับเนี่ยอยู่แต่ในเมืองเบื่อว่ายขุดจนโคตรเบื่อผมออกมาหาไม้ข้างนอกนะครับแล้วผมก็เห็นแมงมุมวิ่งมาหาผมแล้วไอ้พวกนี้เห็นหนุ่มหล่ออย่างผมมันก็จะมาลุมโทรมผมแล้วครับเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยเอ้ยอย่าอย่านะอย่าบอกอย่าไงนี่แน่ ตูมเรียบร้อยนะครับผมสังหารเรียบร้อยแล้วผมก็มาล่าแมงมุมต่อนะครับ นี่เจอแล้ว ตีมันตีมันโอ้โอ้โอ้มันกัดมันกัดโอ้ผมพ่นใหญ่ได้แล้วมั้งเนี่ย มันนี่กัดเหรอกัดเหรอมาตีปากทีดุเหรอดุเหรอผมลงมาที่เหมืองของผมผมก็เจอพิตตี้สองสาวอยู่ข้างล่างชิบหายแล้ว แม่งยิงธนูใส่ผมใหญ่เลยพิตตี้สองคนนี้นี่ แน่จริงก็ไหนเดี๋ยวยิงธนูแน่จริงห้ามใช้ธนูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยพิตตี้สองคนนี้ตบกันเพื่อแย่งผมนะครับเพราะผมหล่อเกินกระชากใจเกินไปนะครับยกที่หนึ่งเริ่มได้ ฆ่ามันอ้าวตายแล้วนี่แน่นี่แน่ก็ขุดไปขุดมาก็เจอถ้ำนะครับแต่มืดมากผมก็นำคบไฟที่ขโมยมาไปติดนะครับ ถ้ำใหญ่มากมันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างแน่ๆเลยทุกคนอุ๊ยยิงมาแล้วนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำติด จี พี เอส หรือเปล่ายิงโคตรแม่นเลยเนี่ยข้างใต้เหมืองนะครับมีน้ำรั่วนะผมก็ต้องไปอุดนะเพราะเดี๋ยวมันจะท่วมเข้าบ้านเราเสร็จผมก็มาปักไฟแถวๆนี้ให้มันสว่างๆหน่อยจะได้มองเห็นเดินเข้ามาในเหมืองของผมผมก็เจอแร่ทองแดงนะครับผมก็ขุดในที่สุดข้าก็เจอแร่สักทีข้าขุดมาตั้งนานนมยานแล้วเนี่ยเนี่ยแหละครับชีวิตของคนเหมืองนะครับก็มีแต่ขุดๆไปวันๆนะครับแล้วก็วันที่หกนะครับท้องฟ้าแจ่มใส โอ้โห ได้ออกมาข้างนอกบ้าง สูดอากาศบริสุทธิ์บ้าง อยู่แต่ในเหมือง ผมก็ได้เปิดศึกกับ skeleton มาดิ มาดิ เอ้ยจุหลบแบบดิจิตอลนี่หลบแบบซ้ายขวามาดิครับ ก็มา เคยกลัวหรอครับศึกครั้งนี้ผมก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะครับด้วยความแค้นที่ผมมีให้กับมัน ผมก็เลยรีบวิ่งลงไปในเหมืองเพื่อจะเอาของผมคืนแล้วก็จะฆ่ามันด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตผมโคตรแค้น จะหมัดจะมวยก็มานี่แน่หมัดก็ได้วะ และผมก็กู้ของสำเร็จเรียบร้อยครับ และผมก็เจอซอมบี้ตัวน้อยครับ แล้วผมก็ตีมัน นี่แน่ดื้อเหรอเล่าฮะ นี่แน่เมื่อผมตีพวกมันเสร็จมันก็โผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห ไปตีลูกมันแน่ๆเลย แม่มันมาแล้วเนี่ย นี่แน่ตายซะ แล้วผมเดินต่ออีกสักพักหนึ่งก็เจอถ้ำลงไปอีกนะครับ โคตรลึกเลย ความมืดก็มาเยือนอีกแล้วนะทุกคน มืดอีกแล้วครับ หาอะไรกินดีกว่า แล้วผมก็นำเหล็กที่ได้มาเผาไว้นะครับ เพื่อจะทำเป็นอาวุธเหล็ก ผมขาดเหล็กอีกอันนึงก็สามารถทำที่ขุดเหล็กได้นะครับ ผมก็ต้องเสี่ยงชีวิตตัวเองลงไปขุดเหล็กแล้วนะครับ ลงมาปุ๊บเจอซอมบี้ปั๊บไอชิบหายเอ้ยซอมบี้เยอะชิบหายเลย มันจะแดกผมให้ได้เลยเนี่ย มันเห็นผมเป็นขนมมาแล้ว บอกเจ้าให้รู้ไว้นะเจ้าเล่นผิดคนแล้วมาเล่นกับเราตีตัวนั้นเสร็จอีกตัวดึงโผล่มาโอ้โห what the fuck เยอะจังวะ ตัวเล็กด้วยตัวนี้หวดแม่งเลยหวดดีมึงดื้อเหรอ ดื้อเหรอ ตีให้ตาย ตีไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละครับถ้ำนี้แม่งมี creeper ด้วยวะทุกคน ไม่น่าลงไปที่สุดอันตรายมากๆ วันที่เจ็ดวันที่แปดผมก็ยังตามหาแร่นะครับ เหมือนตามหาแร่แท้หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีไอ้แร่เนี่ย ผมก็ทำสะพานข้ามมานะครับ ไม่รู้ทำสะพานข้ามให้ตนเองหรือว่าให้ผีข้ามมานะ ผีบอกว่าเสร็จข้าอะไรข้าจะข้ามสะพานไปแดกเจ้า นั่นไงพูดยังไม่ทันคำเดินมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่นี่ใช้ ไอ คิว สองร้อยนะครับ โดนลาวาตายไปซะ ไอ้ผีหน้าโง่เดินลงมาดีๆ ก็โดนลุมโซมซะแล้ว โอ้โห โดนพิตตี้ทักทายด้วยลูกดอกอาบยาพิษอ้อฮะแล้วผมก็โดนลุมครับ โอ้ย มาดิ มาดิ โอ้ย ตาย แม่งเอ้ย เมื่อผมจะกู้ของของตัวเอง แต่ผีอยู่ข้างล่างเยอะมากๆ ผมก็ต้องออกไปหาไม้ก่อนนะครับ เพื่อจะเอามาสู้กับซอมบี้ วันๆอยู่แต่ในเหมืองตอนนี้ก็เวลาผ่านไปไวมากนะ วันที่เก้าแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที ได้อาวุธมาแล้ว อีซอมบี้มึงต้องตาย เราก็ต้องทำทางลงไปก่อนนะครับ พอเราขโมยของได้เราก็หนีกลับขึ้นมาครับทุกคน ผมลงมาได้ผมก็ไม่เห็นวี่แววของของตัวเองเลยว่ามันอยู่ตรงไหนฟะ ลงมาของก็ไม่เจอเจอก็เจอซอมบี้อีกแล้วแม่งก็ไล่กัดผมอีกแล้ว โอ้โหทั้งซอมบี้ทั้งแมงมุม โอ้ย และผมก็ตายอีกแล้ว โอ้โห ช่วยนับให้หน่อยนะว่าผมตายกี่รอบแล้วเนี่ย ด้วยความแค้นของผมแค้นนี้ต้องล้างด้วยเลือด มึงอยู่ไหนซอมบี้ ออกมาซะดีๆ แล้วผมก็ตัดใจ สิ่งที่ผมหามาทั้งหมดสูญสลายไปกับซอมบี้ไปแล้ว ทำตั้งนานไม่เป็นไรเรามาเริ่มต้นใหม่เจอเหล็กแล้วเย่ เอาเหล็กมานี่นะนี่เน่ขอเหล็กหน่อย เจอเหล็กแล้วและผมก็เจอทองซะด้วยและผมก็เอาเหล็กมาเผาซอมบี้มันก็จะมาฆ่าผมเหมือนผมไปทำอะไรให้ครอบครัวมันอย่างนั้นแหละผมก็ได้ที่ขุดเหล็กและผมก็จะมาขุดทองขุดทองนี่ฟังดูแปลกๆเว้ยฟังแล้วทำแม่งทำแม่งเมื่อผมได้ทองมาผมก็เอามาเผานะครับชีวิตของผมนั้นก็มีแต่เสี่ยงๆแหละครับมาเก็บเหล็กที่ที่โคตรเสี่ยง ตกไปตายแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องสืบทองผมก็เสร็จสักทีแล้วผมก็เอานำเหล็กมาเผาต่อ แล้วผมก็สามารถทำชุดทองได้แล้วเอามาใส่ไว้แบบหล่อเท่ผมก็โดนทักทายด้วย skeleton อีกแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยแน่จริงมึงก็มาสิกูจะหนีให้ดูเลยมาสิ มาสิมีชุดทองไปผมก็ตายนะครับด้วยความโง่เง่าของผมผมก็ตายอีกแล้วและผมก็มากู้ศพตัวเองโอ้โห ตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซากผมลงมาเก็บของเสร็จผมก็เจอแค้นที่ผมต้องชำระผมก็ไม่เคยถอยกันแล้วเพราะผมต้องชำระแค้นกับมันนี่แน่มาดิตายเป็นตายวะมาดิตายเป็นตาย เล่นกับใครไม่เล่นวันที่สิบผมก็ยังอยู่ในถ้ำเหมือนเดิมนะครับทุกคนผมก็มาเจอแร่นะครับแร่ถ่านนะฮะเอาไว้ทำอาหารได้แล้วก็ไว้เผาพวกเหล็กพวกทองนะครับเป็นเช้าที่สดใสจริงๆนะครับทุกคนโอ้โหออกมาข้างนอกบ้างนะครับมาสูดบรรยากาศก็ลองเดินสำรวจรอบๆนี้นะเพื่อจะหาของกินนะครับพวกสัตว์ที่เรามาทำเป็นอาหารได้แต่ไม่เจอตัวอะไรเลยเฟ้ยด้วยความที่กลัวหลงทางก็เอาบล็อกมาวางไว้เพื่อเอาเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเดินมาตรงนี้นะเดินมาเป็นหมื่นๆไมล์ก็ไม่เจออะไรเลยนะครับโอ้โหไม่มีตัวอะไรเลยนะครับสัตว์เสร็จไม่มีเลยพอมันใกล้จะมืดผมก็กลับมาที่บ้านดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้เยอะกลัว <laughs> ข้างนอกมันอันตรายนะครับไม่ปลอดภัยแล้วก็มาหาของกินนะครับเอาเนื้อไก่มาย่างทำ เค เอฟ ซี กันดีกว่าทุกคนในที่สุด เค เอฟ ซี ก็เสร็จแล้วผมก็แดกเรียบร้อยอร่อยเหาะนะครับ เมื่อท้องอิ่มผมก็ลงมาทำงานต่อแล้วก็เจอไอ้สุดสวยเพตตี้อีกแล้วโอ้โห ซอมบี้ด้วยพิตตี้ด้วย เพียบเลยดูดิทุกคนข้างล่างความโง่ของผมผมก็ตกลงมาข้างล่างอีกแล้วก็โดนลุมโทรมอยู่เนี่ยโอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้าอย่าเข้ามาตีตัวธนูก่อนตี ไม่โอ้โหหลบแบบดิจิตอลและผมก็ตายมึงมึงกับกูอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วมึงต้องเจอกูกูก็โมโหแล้วนะผมกู้ของเสร็จผมก็บวกกับมันต่อนี่แน่ ห้าวเหรอมาดิครับก็มาดิไม่เคยกลัวเหรอก็มาดิครับโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหสามตัวเลยเว้ย ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วเออเออผมก็ตาย มึงกูสกุบแขนละแขนต้องล้างด้วยเลือดมาแขนต้องล้างเลือดเก็บของกู้ของให้เสร็จ สู้กับมันต่อกู้กู้กู้มาดิเคยกลัวเหรอก็มาดิครับก็มาดิครับเอาอะไรตีแม่งอ่ะเอาเอาที่ขุดตีแม่งตีลงลาวาไปเลยนี่แน่ มันไปไหนไอ้สองตัวหายไปไหนแล้ววะเดินมามั่วๆก็มาเจอเหล็กเพียบเลยนะครับก็เสร็จดิครับโอ้แล้วเจอซอมบี้ด้วยไม่ใช่เหล็กอย่างเดียว มานี่มา ตีลงลาวาเลยลงไปในลาวาลงไปในลาวาซะซอมบี้แม่งตามกูเหมือนลูกเจี๊ยบเลยเห็นกูเป็นแม่ไก่ไงวะเนี่ยมาขุดแร่ต่อนะฮะหน้าที่เรานะเราต้องรวบรวมแร่และทำชุดทำอุปกรณ์ให้มันได้เยอะๆนะครับการที่เรามีแร่เยอะเนี่ยเหมือนคนรวยนะครับทุกคนขุดอยู่ดีๆก็มีลูกเจี๊ยบที่ไหนไม่รู้โผล่มาอีกแล้วลงไปในลาวาซะเผาทั้งเป็นเอ้ยมันจะมามันจะมาลุกโอ้โหไฟลุกแล้วมันยังจะฆ่ากูอีกผมเจอไอ้ซอมบี้อีกแล้วนะครับโอ้โหมันไม่ใช่ซอมบี้แล้วมันคือวิญญาณตามติดแล้วเนี่ย ตามไปทุกที่จริงๆเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วตอนเนี้ย และก็วันที่สิบเอ็ดนะทุกคนก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็ยังหาแร่อยู่เหมือนเดิมนะเพื่อจะทำชุดให้ครบๆภารกิจตามหาแร่ก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับทุกคนขุดแล้วก็ขุดตอนนี้ skill ขุดแร่ของผมทะลุพันทะลุล้านแล้วมั้งเนี่ยขุดทั้งวันนะครับ แล้วเราก็มาเจอไอ้บักซอมบี้อีกแล้วอ๋อ ตามเหมือนลูกเจี๊ยบจริงๆและผมก็ขุดแร่ต่อไป แล้วก็หยิบไม้ผิดมาขุดเอ้าชิบหายแล้วผมก็เจอไอ้ซอมบี้เด็กแม่งโคตรไวเลยตีไม่ทันเฮ้ย creeper ด้วยงานหยาบแล้วนี่แน่ระเบิดซะตายไปด้วยกันซะเอายังไม่ตายอีกโอ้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 เฮียแม่งเร็วมากมันเร็วมากทุกคนแม่งคือ The Flash อ้อกูตายโดนซอมบี้เด็กฆ่า แค่นี้ต้องล้างด้วยเลือดเหมือนเดิมมาดิจะหมัดจะมวยจะอะไรก็มาไม่เคยกลัวแล้วมาดิมาดิมาดิไม่เคยกลัวหรอกอยู่ข้างบนได้จริงขึ้นมาดิกูไม่ลงไปหรอกอยู่ข้างบนเนี่ยแหละโอ้โหกลัวคุณนี่หว่าขึ้นมาดิกลัวนี่หว่าโถอ่อนแอว่ะแน่จริงก็ขึ้นมาหมอขึ้นมาไงไม่ขึ้นหรอกเมื่อคืนก็โดนทุบกระบาลซะและไอ้ซอมบี้ก็เรียกกำลังเสริมมาเพิ่มโอ้โหมาสองตัวแล้วทีนี้ เยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ยพ่อแม่ลูกปะเนี่ย จะฆ่ายกครัวให้หมดเลยคอยดู ตายซะลูกมึงตายแล้วเหลือมึงแล้วเนี่ย ตายเรียบร้อย creeper มาระเบิดให้ กู้ศพต่อนะทุกคน ซากศพเราเละเทะตุ้มเป๊ะหมดของกระจัดกระจายไม่รู้ลงลาวาไปหรือเปล่า แต่ดีนะเกาะยังอยู่การขุดเหมืองเป็นอะไรที่เสี่ยงอันตรายมากเจอ creeper อีกแล้วโอ้โหเอ้ยตุ่ม ประพังเอาอีกตัวหนึ่งโอ้โหเยอะจังวะนั่น โอ้โห เพียบเลย ไม่เคยหวั่นหรอกนะครับ creeper เสร็จเจอไอพิตตี้อีกแล้วยิงใส่กระบาลผมอีกแล้วอ้าวโธ่ ยังไม่ทันได้ขุดแร่อะไรเลยเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้มาดิครับ มามามาเล่นซ่อนแอบกันไหมโอ้ยโดนยิงมาดิครับเล่นซ่อนแอบไหมครับเจ้าเอ๋ creeper มาอีกแล้ว ตุ้มเลยตุ้มตุ้มเรียบร้อยเป็นไงล่ะแผนการระเบิดสังหารแบบมือไม่เปื้อนเลือดนะฮะ ให้ creeper สังหารซอมบี้ไปอีกแล้ว ในจริงก็เข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ คิดว่ากลัวเหรอในจริงก็ขึ้นมาดิบอกให้ขึ้นมาไงฮะ ไปดีกว่าไม่อยากสู้ละเหนื่อย ผมไม่กลัวหรอกแต่เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งโอ้โหมาเพียบเอ้ยเยอะแยะขนาดนี้ นี่มันดงซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย ยิ่งทำกว้างเท่าไหร่ซอมบี้ยิ่งเยอะนะทุกคนหนีดีกว่าวะอย่าไปสู้เลยเสียเวลา เอาเวลาไปขุดแร่ดีกว่านะ ไปไปไปไม่ได้กลัวนะเดี๋ยวมาใหม่ไปตั้งหลักก่อน กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับก็กินให้เรียบร้อยนะฮะ และผมก็นำเหล็กมาเผานะครับแล้วก็เอาทองมาเผาด้วยแล้วก็ได้แร่ทองแดงมาด้วยนะครับเพียบเลยตอนนี้แร่ที่ได้มานะฮะ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่กับของที่ตายไปก็เสียดายเหมือนกัน ไม่รู้ว่าลงลาวาไปหรือเปล่านะครับรู้สึกมันน้อยๆไงไม่รู้ขุดตั้งนาน ฝนตกอีกแล้วโอ้ยเป็นอะไรกับเพลงนี้วะเนี่ย ตกทั้งวันเลยจริงๆมาเผาแร่ต่อ โอ้ยหน้าดำหมดแล้วนะฮะอยู่แต่กับเหมืองกับไฟ มาครับกัน ครับหมวกได้แล้วทุกคนโอเคเอาหมวกมาใส่หน่อยกันโดนยิงกระบาล จึ๊บใส่หมวกโอ้โหดูหล่อเท่ขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ย แล้วผมก็ใช้ทรายต่อโตขึ้นมาดูนะครับว่าตรงไหนมันมีสัตว์มั่งเพราะของกินผมใกล้จะหมดนะฮะ ไม่มีอะไรเลยแล้วผมก็โดดลงมาโง่ๆให้เสียเลือดเล่นซะงั้น ผมก็เดินหานะฮะว่า ผมจะหาของกินยังไงทำไมมันไม่มีสัตว์เลยวะเนี่ยหมูเหมือไก่เกยไปไหนหมดวะ ผมก็เดินหาไปแล้วก็ไปเจอ เหวนะครับถ้าตกไปคงไม่ตายฮะแต่เลี้ยงไม่โตแล้วครับถ้าตกไปเนี่ย เป็นศพแน่เลยนะครับโคตรสูงเลยเดินไปเดินมาก็จะมืดอีกแล้วอะไรวะเนี่ยออกจากบ้านอะไรมืดทุกทีเลย ผมละงงใจจริงๆคงต้องเดินกลับบ้านนะครับเพราะมันมืดแล้วเดี๋ยวมาตอนเช้าใหม่อีกรอบแล้วกันโถ่เอ้ยออกไปอะไรที่มืดทุกทีแล้วผมสายตาอย่างไอเหยี่ยวผมก็เห็น เหล็กนะฮะผมก็เลยลงไปขุด อของมีค่าอย่าทิ้งอย่าขว้าง ลำบากนักหนาอะไรวะเนี่ยเจอเหล็กอีกแล้วเก็บมาให้หมด นี่ได้เหล็กอีกแล้ว เก็บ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  ผมเป็นคนแบบขยันหาแร่จริงๆนะฮะแต่ไม่รวยสักทีตายแล้วตายอีกแล้วผมกำลังกลับบ้านก็มีซอมบี้วิ่งไล่ผมผมก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว หวดมันด้วย มีดผมเนี่ยแหละ เฉือนเฉือนมันซะแล้วก็ตายไปซะไอ้ซอมบี้เล่นใครไม่เล่น ระหว่างผมเดินกลับบ้านผมก็เจอ เพื่อนบ้านนะครับแมงมุมผมก็เลยตีใส่หน้าแม่ง ไงผมก็ต้องการใยอยู่แล้วนะได้ใยด้วยเยี่ยม ไปเดินกลับบ้านต่อนะฮะดูที่ไปเจอเพื่อนบ้านอะไรอีกไหมก็ไม่เจออะไรนะตอนนี้ก็รีบวิ่งกลับบ้านดีกว่าเพราะมันมืดมากๆแล้วผมเริ่มกลัว นะครับ แล้วผมกลับบ้านก็เจอโอ้โหเจอเพื่อนบ้านแล้วอยู่หน้าบ้านเลยนะมารอต้อนรับเรามันก็ยิงลูกธนูใส่ผมแล้วผมก็ซิกแซกครับเหมือนแบบเป็น The Matrix แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรนะครับ แถมโดนมันยิงด้วยใกล้ตายด้วยเนี่ยโอ้ มาใหม่มาดีก็มาดีเคยหวั่นเหรอนี่แน่เกือบตายนะฮะเข้าบ้านดีกว่ารู้สึกว่าอันตรายเริ่มมาเยือน ปิดประตูปุ๊บ นอนดีกว่านะฮะจะได้ตื่นมาจะได้เช้าสักทีเช้าอันแจ่มใสนะฮะผมก็ต้องรีบออกไปหาของกินก่อนเพราะว่าของกินผมเริ่มใกล้จะหมดตอนนี้ผมประทังอาหารด้วยขนมปังนะฮะแล้วผมก็เจอ creeper ระหว่างทางแล้วผมก็ ตูมให้มันระเบิดซะ พอดีกูเซียนแล้วนะ creeper เอ้ยทำอะไรเราไม่ได้หรอก แล้วผมก็วิ่งมาที่หมู่บ้านนะเพื่อมาหากระต่ายมึงน่ารักใช่ไหมจะเอามาทำเนื้อกินนะฮะ หิวกระต่ายแดกกระต่ายแม่งไปไหนหมดแล้วอ่ะมีตัวเดียวไม่ได้เนื้อด้วยอ๋อถอแล้วผมก็มาที่หมู่บ้านนะผมก็ใช้นิสัยเดิมผมที่มันอยู่ในสันดานนะเพื่อจะหาอะไรที่สามารถขโมยได้นะแต่ก็ไม่มีอะไรเพราะผมขโมยหมดแล้วรอบที่แล้วผมก็มองไอ้โกเลมยักษ์นี่นะฮะเดินผ่านไปก็ช่างแม่งไม่เอาอะ ไปหาของกินต่อไม่มีอะไรเลย อ๋อเดอ ไหนเข้าไปในป่าอุ้ยวัววัวโอ้โหสวรรค์ลำไร ตีแม่งเลยนี่แน่น้องวัวจ๋าขอเนื้อหน่อยนี้ฉันได้เนื้อวัวมาแล้วกระต่ายกระต่ายมานี่กระต่ายกระต่ายน่ารักใช่ไหมไม่ชอบน่ารักเกินไปแล้วน่ารักเกินไปแล้วหวดแม่งเลย ไปหาต่ออุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นกระต่ายอีกแล้วไก่ด้วยโอ้โหเอาไก่ดีกว่าอยากกิน เค เอฟ ซี นี่ตีไก่นะ ตีไก่ตีไก่ ไปไล่ตีกระต่ายต่อกระต่ายเร็วเกินไม่ตีแม่งแหละ ไปตีไก่ไก่ดีกว่าไก่ช้าดิอ้าวไม่ได้เนื้อด้วย เดี๋ยว เจอไก่แล้วตีไก่ได้ไก่ได้ไข่แล้วตอนนี้มั่วซั่วหมด มันก็ไก่อีกสองตัวล่ามาเยอะๆเลยเพราะเรา เราต้องตุนอาหารไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราอยู่ในเมืองนะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกสักเท่าไหร่ไก่อีกแล้วนี่หวดแม่งได้ไก่อีกแล้วนะฮะนี่ก็ได้ไก่ แล้วก็ตีไก่ใจเกเรจริงเราเมื่อผมพอใจกับสิ่งที่ผมได้มาทั้งหมดแล้วนะครับผมก็เก็บมาให้หมด ผมก็เดินทางกลับบ้านดีกว่า ได้อาหารมาเยอะมากๆนะฮะตอนนี้ก็น่าจะรอดการอดตายไปได้หลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ ไปเดินทางกลับบ้านแล้วก็ไกลมากเลยนะ ไกลมากเลยนะไม่รู้ยังไม่เห็นบ้านเลยตอนนี้ไม่รู้หลงหรือเปล่าอ๋อนั่นไงบ้านเจอแล้วดีนะต่อทรายไว้สูงๆจะได้แบบเป็นหลักไงว่าเรามองเห็น จะได้มองเห็นได้ว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับไป ทองแดงก็เสร็จแล้ว เราก็เอาเหล็กมาเผาต่อเอ้ยเนื้อกระต่ายเหล็กอะไรล่ะเอาเนื้อกระต่ายมาเผาต่อเลยนะครับ ไปกินเนื้อกระต่ายดีกว่านะอาหารโปรดของเรามันน่ารักมาก อันไหนน่ารักผมรีบกินก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวกินไม่ลงเพราะความน่ารักนี้จะเป็น part แรกนะทุกคนก็รอติดตาม part สองได้เลยแต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะทุกคนนะ bye bye